โอเคครับ ต่อไปเรามาลุยโจทย์กันต่อข้อที่ 3 โอเค โจทย์ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ให้ A B C D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่า A ลบ B คูณกับ C ลบ D เท่ากับ AC บวก BD ลบอยู่กับ AD บวกอยู่กับ BC นั่นเองครับ โอเค เราไปเริ่มการพิสูจน์กันเลย การพิสูจน์ ให้ A B C และ D เป็นสมาชิกของ จำนวนเต็ม แล้วก็เนื่องจาก วงเล็บ A ลบ B คูณอยู่กับ C ลบ D เราสังเกตโจทย์นะครับ ข้อ 1 กับ 2มันจะเป็นบวกแล้วก็ข้อนี้ก็จะเป็นการคูณ เราก็สามารถคูณแจกแจงเข้าไปได้เลย ก็จะกลายเป็น A คูณ C แล้วก็ A คูณลบ D อีกตัวหนึงก็จะเป็นลบ B คูณ C แล้วก็ลบ B คูณลบ D นั่นเองครับ โอเค เรามาเขียนกันดู ตัวแรกนะครับก็จะได้เป็น A กับ AC ก็จะ A คูณ C ก็จะได้เป็น AC บวกเพื่อเป็นการไม่งงเราจะสลับสีปากกานะครับ ก็จะได้เป็นบวก อยู่กับ วงเล็บ A คูณอยู่กับ ลบ D นั่นเอง A คูณอยู่กับลบ D ต่อไปบวก ก็จะกลายเป็นลบ วงเล็บ วงเล็บไหนวงเล็บไหน วงเล็บวงเล็บลบ b คูณอยู่กับ c นั่นเองครับ ต่อไปก็บวกกับ วงเล็บวงเล็บลบ b คูณอยู่กับวงเล็บลบ d นั่นเอง โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราจะมองเห็นว่ามันมีลบ d ตัวที่เป็นลบครับ เราจะเปลี่ยนเป็นลบ1ถ้าใครสงสัยว่าทำไมลบเปลี่ยนเป็นลบ1ได้ก็สามารถย้อนไปดูคลิป1ได้นะครับ ไปเราเขียนกันต่อเลย ก็จะกลายเป็นเท่ากับ AC บวกอยู่กับ A วงเล็บลบ1 D บวก วงเล็บลบ1 B ปึ๊บ คูณอยู่กับ C ปึ๊บปึ๊บ ใช่ไหมนะใช่ไหมนะวงเล็บเอ้ยตอนนี้ไม่ท่อง เริ่มงงกับวงเล็บละ เอาไม้จัดให้สวยๆโอเค ต่อไปตัวสุดท้าย ก็จะได้เป็น ลืมใส่เครื่องหมายบอกบวก วงเล็บ ลบ1 b คูณอยู่กับวงเล็บลบ1คูณ d นั่นเองครับโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เรามองเห็นใช่ไหมครับว่าเนี่ยไม่สวยเลย มันอยู่ในรูป ไม่ผ่านเราก็จะมาจัดรูปให้มันเข้าที่เข้าทางกันนะครับ ก็จะเท่ากับ A C C บวก วงเล็บเราดึง1มาข้างหน้า ปึ๊บ คูณอยู่กับ A D บวก วงเล็บ วงเล็บลบ1 B C แล้วก็บวก ก็จะกลายเป็น เหมือนเดิมตอนนี้เหมือนเดิม ยังไม่ทำอะไรกับมันก่อนลบ1 b คูณอยู่กับวงเล็บลบ1คูณ b ปึ๊บ อันนี้เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับ โอเคเมื่อได้แบบนี้ละ ผมก็ขออนุญาต เปลี่ยน ลบ1เนี่ยเป็น ลบเหมือนเดิม มันก็จะได้เป็นเท่ากับ AC บวก วงเล็บลบ AD วงเล็บลบ AD ปึ๊บ AD บวก วงเล็บลบวงเล็บ BC แล้วก็บวก โอเค ครั้งนี้เราก็ จะดึง จะสลับที่การคูณกันนะครับ มันก็ จะได้เป็นวงเล็บลบ1ลบ ปึ๊บปึ๊บ1โอเค มันก็คูณกับ B D นั่นเอง โอเค ต่อไป ก็จะกลายเป็นเท่ากับ AC บวกอยู่กับ วงเล็บลบ AD บวกอยู่กับ วงเล็บลบ C วงเล็บลบ BC แล้วก็บวก วงเล็บ มองดูอันนี้ก็จะกลายเป็น ลบวงเล็บลบ1คูณอยู่กับ B D โอเค ทุกคนก็คงรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราเอาลบไปคูณกับลบในวงเล็บมันก็จะกลายเป็นบวก แต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันมาได้ยังไงถ้าทุกคนสงสัยเดี๋ยวผมจะนำทุกคนไปพิสูจน์กันดูนะครับ โอเค เราจะให้ เป็นใช้สีอะไรดี สีเขียวแล้วกัน ก็เราก็จะให้เป็น ถ้า A เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม แล้ว ลบวงเล็บลบ A เท่ากับ A เราจะมองอย่างนี้ก่อน A มันมีตัวผกผันของมันก็คือเป็นลบ A แล้วก็ตัวผกผันของมันมีแค่ตัวเดียว มีสามารถมีได้แค่ตัวเดียวแต่ตอนนี้มันมีอยู่ทั้งลบ A แล้วก็ลบลบ A เราก็ต้องนำสองตัวมาบวกกัน แล้วก็ไปการพิสูจน์ เนื่องจาก ลบมันตัวเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตัวผกผันมันมีอยู่2ตัวก็คือลบ a กับลบลบ a เราก็ต้องนำ2ตัวนี้มาบวกกัน มันก็จะได้เป็นลบ a บวกอยู่กับวงเล็บลบวงเล็บลบ a เท่ากับ 0 และ ลบ a เนี่ยบวก a มันก็เท่ากับ0เช่นกัน ดังนั้น เราก็จะได้เป็นลบ a บวกวงเล็บลบวงเล็บลบ a เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับมันคือเท่ากับ0อยู่แล้ว0มันเท่ากับเท่าไหร่0มันก็เท่ากับลบ a บวก a อยู่ เรามองเห็นว่า เนี่ย ตัวเนี่ยมันเหมือนกันอยู่ ลบ a กับลบ a แล้วมันก็จะเหลืออะไรมันก็จะเหลือเป็น วงเล็บ เปลี่ยนสีใหม่เป็นสีใหม่ สีเขียวสีเขียว วงเล็บลบวงเล็บลบ a มันก็จะเท่ากับ0เมื่อ0มันเท่ากับ a นั่นเอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ลบ บวก ลบคูณวงเล็บลบถึงได้ บวกนะครับ ต่อไปเราก็ไปตามโจทย์กันต่อ มันก็จะได้เป็นเท่ากับ a คูณ c บวกอยู่กับ วงเล็บลบ a คูณ d บวก ลบ bc บวก บางทีเราพิสูจน์มาแล้วว่าลบคูณ วงเล็บลบไปคูณกับลบมันก็จะได้เป็นบวกก็จะได้เป็น ลบคูณลบ1ก็จะได้เป็นบวก1บวก1คูณ bd ก็จะได้ bd นั่นเองครับ โอเค ต่อไปเราก็จะใช้การสลับที่การบวกนะครับ โดยการให้ บวกเนี่ยจำนวนบวก ก็คือเอา AC กับ AB เนี่ย BD เนี่ยมาอยู่ใกล้กัน ก็จะได้เป็นเท่ากับ AC บวก BD บวก อยู่กับ อะไรเอ่ย บวกอยู่กับ ลบ AD แล้วบวก ตัวสุดท้ายก็คือ ลบ BC นั่นเองครับ โอเคเมื่อได้แล้ว เราก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ ก็จะได้เป็นเท่ากับ อันนี้ก็จะรวมสีกันเลยนะครับก็จะได้เป็น AC บวกอยู่กับ BD แล้วก็บวก อันนี้ก็เป็นสีดำแล้วกันได้เป็น ลบ วงเล็บ AD บวกวงเล็บลบ BC นั่นเองอย่าลืมวงเล็บใหญ่ โอเคเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ เปลี่ยนจากลบเป็นลบ1ก็จะเท่ากับ AC บวก BD บวกกับ วงเล็บวงเล็บลบ1 AD ปึ๊บบวก กับ ปึ๊บ วงเล็บลบ1 BC โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะ เปลี่ยนหมู่มันอีกครั้ง ก็จะได้เป็นเท่ากับ AC บวก BD บวก วงเล็บ ลบ1 AD บวกกับวงเล็บลบ1 BC นั่นเองครับ โอเคเมื่อได้มาถึงตอนนี้แล้วเราก็จะ ดึงตัวประกอบลบ1ออกไปมันก็จะได้เป็น AC บวก BD บวก วงเล็บ ลบ วงเล็บ AD บวก BC นั่นเองครับ โอเค เมื่อเรามาถึงนี้แล้วเราก็จะได้เป็นเท่ากับ AC บวก BD บวกเจอลบจะกลายเป็นลบ ตึบ AD บวก BC ได้ตามที่โจทย์ต้องการยังนะ C C C เขียนให้ดีหน่อยคี ได้ตามที่โจทย์ต้องการยังนะ AD บวก BC A เราได้ตามที่โจทย์ต้องการแล้ว นี่ เราก็สามารถสรุปได้เลย ก็จะได้เป็น A ลบ B คูณอยู่กับ C ลบ D จะเท่ากับ เอามาใกล้หน่อย เท่ากับ AC บวก BD ลบ AD บวก BC ปึ๊บ ดังนั้น โอเคเหมือนเดิมเลย A ลบ B คูณอยู่กับ C ลบ D จะเท่ากับ AC บวก BD ลบอยู่กับ AD บวก BC โอเค สำหรับข้อนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เราเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย